สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านสบายดีเด้อ ทุกคนทุกคน พบพอกันคือเก่าพี่น้องส่องน้องพายุพบพอกัน ยามสายคือเก่าพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังกาเกียมพี่น้อง เพราะว่า เตรียม เตรียมไว้ เตรียมห่านเพื่อง ไว้ใส่เพื่องไว้ให้งัวพี่น้องเอ้ย เพื่องเก่าก็ยังยังบ่หลายปานใด เตรียมหาก็ยังบ่ทันได้เกี่ยวดอกเฮานะก็ยังเฮิงเติบพู้นแหละ ยังบ่ทันได้เกี่ยว ยังอีกเป็นอาทิตย์ผู้บ่จัก คันพ้นบ่ตกนะพี่น้อง คนอื่นเขาเจ้าก็เกี่ยวแน่แล้วแต่เฮายังบ่ทันได้เกี่ยวเพราะเขาเฮาบ่สุก คันบ่สุกคักเฮาก็เสียดายข้าวเนาะมันบ่เต็มหมากเต็มหน่วย สองพ่อลูกเตรียม ต่อเจย มึงบ่ใส่เสื้อแขนยาวเจ้ย เตรียมตอก ไปใส่เพื่องพี่น้องเอ้ย ตัดเอาไม้ไผ่บ้านเฮานี่แหละใส่ ให้ได้งัวก็บ่ได้หลายดอก งัวห้องยายก็สองโตกับต้นโตมานี้ อันงัวเฒ่าเจ้ยซื้อน้ำมันแม่อ้อนแต่เข้าไปหาเงิน ก็ได้ก็ได้ออกแม่แพ้ลูกเลยเด้ ปีละลูก กะโอ้ เฮาก็เลี้ยงไปเรื่อยๆพี่น้องนี่แหละบ้านเฮา เลี้ยงงัวเลี้ยงควายไปนี่แล้ว ตามภาษา นี่แต่ว่าราคางัวก็บ่แพง หากเฮาบ่เคยบ่เคยขายจักเทื่อดอก เตรียมไว้ อันนี้ก็มุงฮะก็มุงปีนี้แหละ มุงไว้ ห่านพอกห่านเพือง กะเกียม ใกล้สิเข้า สู่ฤดูอัน เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วเฮ้ย จับไม้จับตอกน้ำเพาะได้ใหญ่เลยเนาะ ใกล้สิฮอดวันเกิดแล้วเด้ ใกล้สิฮอดสิบสองปีเลย เพิ่นเกิดตั้งแต่ปีสองพันสิบ ปีสองพันสิบนี่แหละ วันที่สาม เดือนสิบ ถ้าเป็นเดือนลาวก็เดือนสิบเอ็ดเนาะผู้ดีเกี่ยวข้าวหั้นนะผู้ดีอยากเกี่ยวข้าว ถ้าเป็นเดือนเดือนไทยก็เดือนสิบพี่น้องเอ้ยเดือนสากล วันที่สามพี่น้องวันเกิดเพิ่น หากบ่เคยเรียกร้องอิหยังดอกวันวันเกิดเพราะว่าแม่ก็บ่เคยได้ว่าได้จัดให้หั้นนะพี่น้อง ปีนี้แฮงเต็กแล้ว บ่ค่อยได้จัดให้ดอกเพราะว่า เงินเฮาไปซื้อน้ำมันหมดแล้ว หากหากเพิ่นก็บ่ค่อยเลี้ยงดอกเลี้ยงร้องว่าอยากจัดวันเกิด มีแต่เพิ่นอยากได้ส่ง ส่งมาใส่ไปปั่นข้าวนำพ่อ ส่งขายาวหั้นแหละส่งวอร์มขายาว เสื้อแขนยาวพอได้ไปปั่นข้าวปั่นน้ำหากบอกว่าอยากกินถามว่าอยากกินอยู่บ่เค้กก็อยากอยู่แต่ว่ามัน เงินบ่บ่มีเพิ่นว่า เงินบ่มีแล้วก็อย่า เพิ่นก็ใหญ่รู้จักความเลย ก็ไปปั่นข้าวปั่นน้ำนำพ่อ เพิ่นว่าก็ของเพิ่นใหญ่เพิ่นรู้จักความเลยหั้นนะพี่น้อง เพิ่นว่าแต่เพิ่นเกิดมาแล้วก็บ่ได้เคยสอเงินบ่ได้เคยสอคำบ่เคยว่าอยากได้นั่นอยากได้นี่ แต่หมดปีนี้เพิ่นว่าอยากได้ส่ง ส่งขายาวส่งวอร์มหั้นแหละพอไปปั่นข้าวปั่นน้ำพอบอกคันคายเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ เสื้อแขนยาว เสื้อแขนยาวธรรมดานี่แหละบ่ได้ว่าหรูหรา หากฟังเบิ่งพู้นแหละไป ถ้าไปปั่นข้าวของจักสิโตเท่าใด แล้วก็สิบ่แพงดอกพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าเอาแบบราคาถูกๆที่สุดเพิ่นว่า บ่ต้องเอาแพงเพิ่น เอา เอา อืมเอาไปสิตอกบาดนี้ เออตอกแม่เจ้ย อืมตอก เพิ่นว่าเอาที่ถูกที่สุดนั่นแหละ หากเค้กน่ะก็บ่สู้ได้กิน โดนๆถ้าบ่มีวันเกิดบางเทื่อไปวันเกิดเขาจั่งได้กิน มีช่วงหนึ่งก็มี ได้กินแหน่ ช่วงแม่บ่มีเงินก็บ่ได้กินเพิ่นก็บ่เคยพาแต่เกิดมาบ่เคย บ่เคยสอเรื่องเงินเรื่องคำ มีก็กินบ่มีก็อย่า ถือว่าเป็นบุญของเราเนาะที่มีลูกแบบนี้หั้นนะหากต่อต่อไปเราก็บ่รู้ อืมเอ้า <laughs> บ่เจอสิออกลูกเลย อืมเอาลูกยันบาดนี้เอ้า อืม ขาหลุดปุดเลยนะ อืมเอาสองพ่อลูกใส่ หากเราก็ว่าอดเอา ถ้ามีเงินจังเฮ็ดจัง จัดปาดเถอะ เราคิดพ้อบ่เนาะ เบิ่งเด้อมีเหล็กตะปอกตะปูเด้อ ซอยและเพิ่นใหญ่และเพิ่นจักความซอยเฮ็ดเวียกก็ซอย ซอยเวียกพอพอปุบปับปุบปับ รู้จักความ อายุก็พอดี วันที่สามพอดีเป๊ะสิบสอง อืม ลำยังบัดนี้ บ่มีใหม่บ่นี่นะ นี่นะ ดึงเอาแล้ว อันนี้นะ ขนาดน้ำงูน่ะบ่ได้บ่ เขาว่าให้ตอกอยู่ใน
อ่าไปตอนนั้นตรงนี้ตัวทัน
อืม อืม
บอกพี่กี้ก็แล้วนะว่า
บัดยามคือยามนี่แหละพี่น้องกันงัวเนาะบัดยามไร่ยามนาบัด งัวบ่มีหญ้ากินหักพอได้กินเพื่อง ก็ยังไข่แน่ อันนี้มีแต่ฝุ่นเด้อนี่ มีแต่ฝุ่นกินงัว เมื่อเช้านี่เมื่อคืนนี่ก็ไปหาเงี้ยงกบนะพ่อไป
เซ่นี่
เงี้ยงปูเงี้ยงปลา
รอบมือได้สุดอีกเลย
อืม
เซ่
บ่ค้ำไว้ ล้มปึ๊บนี่ พ่อบ่ค้ำไว้
โอ้ยเฮ้ยอีก
พ่อใหญ่บ่อยู่ นั่นต้นน่ะเซ่เลยนะ
เออตอนนี้ก็ใส่ตอนนี้ก็ใส่เซ่
อย่าไปเคาะปุ่มลงนี่เจ็บ แล้วเพิ่นก็จักสิเฮ็ดพี่ซังเนาะมันเซ่ ค้ำไว้ ตอกค้ำไว้ มันคาตัวนี้ซื่อๆได้นี่ มันเซ่มาเลย ยังสิไปหมากเอาตอนนั้นบ่ นี่พี่น้อง งัวเถาเจย พายุงัวเถาเจยกับพายุ อันนี้เนี่ยได้ปีนี้ ตัวนี้ในปีที่แล้วนี่เขาไปเขาเอาไปผสมงัวพันธุ์ใหญ่ของอันแม่อ้อนเด้ตอนตอนเพิ่นขายงัวเถิกตัวนั้นนะ เด้แม่มัน พอตอนเขาซื้อนะตอนเขาซื้อแต่ หลายปีเลยแต่แต่หาเงินได้อันนี้ซื้อ แม่มันกับลูกลูกติดนะพี่น้องตอนนี้ยังเป็นสาวอันนี้แม่หัวสาว ซื้อติดมา เพิ่นให้สองหมื่นเพิ่นว่า สองหมื่นตะกี้แพงได้พี่น้องแต่ว่าความความอยากได้อยากได้งัวแบบ ใหญ่ได้ตะกี้เป็นใหญ่อ้วน แต่เพิ่น ได้ลูกเดียว นี่ได้สามสามสามลูกเลยได้ล้านเลยสามผู้ นั่นล้านผุนได้นั่น เอาอันลูกตัวติดมาก็ ใหญ่นะได้ลูกเลยเด้นะ ได้ลูกเลย จังว่า แพงกะเฮาก็ยังได้คุ้มค่าเพราะว่าเฮาได้ เฮาไปผสมพันธุ์งัวพันธุ์ก็ได้หั้นนะพี่น้อง เฮาก็ได้คุ้มค่าซะ ได้กำไร เลี้ยงงัวน่ะ บ่เคยบ่เคยอันนั้น บ่เคยแบบว่าขาดทุนดอกเฮาเลี้ยงไปเรื่อยๆหั้นนะพี่น้อง มันก็ออกลูกมาเรื่อยๆถ้าหาเฮาไปเลี้ยงงัวพันธุ์นี่เฮายอม มันมันสิเลี้ยงยากว่าซั่นนะทุนเฮาบ่หลาย ก็คือเลี้ยงงัวลาดได้นี่เลี้ยงงัวลาดนี่ เฮาสิปล่อยกินตามธรรมชาติถ้าสมมุติเกี่ยวข้าวนี่เกี่ยวข้าวแฮ่งแฮ่งแฮ่งสิตุ้ย สิอ้วนกว่านี้ เกี่ยวข้าวนี่สิอ้วนกว่านี้เพราะว่าเพิ่นได้กิน เฟือง กินหญ้า ยามเกี่ยวข้าวเฮาก็เฮากู้ข้าวแล้วเฮาก็สิเอาไปผูกหั้นนะพี่น้อง ผูกตามไร่ตามนาพุ่นแหละ ว่าถ้าเจอหนึ่ง สองตัวน้อยหันสามสี่ห้าโตพี่น้องเอ้ย ถ้ากวดสิได้หาโตนก็เฮา เลี้ยงเนาะ หักจอมซนจอมบูตัวนี้ บูขนาดเลย โอ้สูงเถะๆเถะๆไป โอเคพี่น้องเฮาก็สิไปเอาพายุก่อนพี่เด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงหมดทุกคนทุกคน อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณขอบคุณ ทุกการรับชมเนาะ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปเฮาแต่ต้นจนจบผิดพลาดประการใดก็ คอมเมนต์มาบอกเด้อพี่น้อง คอมเมนต์มาบอกเฮาโลดว่าเออคลิปเป็นแนวนั้นแนวนี้เนาะเฮาก็สิได้ไปปรับปรุงตัวเองหั้นนะ เฮาก็สิไปปรับปรุงตัว ยังบ่แล้วง่ายดอกพี่น้องเอ้ย หักซ่อมไปเรื่อย ผู้พอมีน่ะซ่อมรถปั่นผู้พอเจอกับลูกชายน่ะซ่อม หานเฟืองเอาเอาที่สบายเลย ช่วงนี้หนาเวียกหนางาน ยามเวียกยามงานเอา เฮ็ดต่างคนต่างละหน้าที่เนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้วพี่น้องอยู่ดีแม่หมดทุกคนทุกคนคลิปหน้าพบกันใหม่